แต่ว่ารู้สึกกับสองเดือนที่แล้วมัน มีเผลอมาไม่รู้พระเจ้าให้มีขึ้นมา มีเพลงมาหนึ่งในหัวผมพร้อมเนื้อเสร็จเรียบร้อยเลยเพราะมาตื่นมาเพราะมากเลยให้มาปูมฮิตแน่นอน พอไม่ได้ฟังเยอะๆก็ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงมัน
เคยเผลอฮัมเวลาร้องอาบน้ำแล้วฮัม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ฮัม
พอพอคนเราไม่ได้หัวมันไม่ได้ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยครับ ไม่ได้นั่นเลย อยู่อยู่เลยมันคิดโอเคไงต่อทำอะไรนู่นนี่นี่ มา แต่ว่ารู้สึกกับสองเดือนที่แล้วมัน มีเผลอมาไม่รู้พระเจ้าให้มีขึ้นมา มีเพลงมาหนึ่งในหัวผมพร้อมเนื้อเสร็จเรียบร้อยเลยเพราะมาตื่นมาเพราะมากเลยให้มาปูมฮิตแน่นอน ผมเคยเขียนเพลงอันนึงเพราะว่าเพราะฝันมาทีนึง สมัยก่อนแล้วก็เป็นเพลงฮิตไปแล้ว อยู่ๆโผล่มาผมจำได้หมดเลยมีคอร์ดลายเนื้ออะไร ผมก็อ้าว นี่อยากรวยเปล่า ก็ลืมไปมีครั้งหนึ่ง เกือบสิบปีไม่มีเลยนะแล้วมีสองสามเดือนที่แล้วมันมีปุ่มตื่นมาเฮ้ยมาไงวะเนี่ย แค่นั้นนั่นนั้นก็ไม่ไม่เคยคิดถึง
แต่ไม่ได้จดไม่ได้อะไรไว้
ไม่ไม่ผมไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์เท่านั้นเอง
ถ้าเราไม่ได้เป็น performer เอง แต่เราเหมือนกับตอนนี้เราเป็น thought leader เป็นคนคิด เป็นคนที่ใช้มันสมอง สิ่งที่ เป็น intuition ของเราเนี่ย อาจจะเป็นพระเจ้าให้มาเนี่ย คำร้องทำนองคอร์ดพวกนั้นนะเราส่งมอบให้ใครสักคนไม่ได้หรอก
ไม่ได้ คืออย่าง การที่เราไม่ทำผิดแปลว่าไม่ได้แปลว่าเราทำสนับสนุนให้คนทำผิดไม่ได้ ค่าของโจรก็โดนจับใช่ไหมฮะ มีค่าเท่ากันถ้าผมคิดว่าการเครื่องดนตรีหรือการมี อะไรที่เกี่ยวกับดนตรี มันทำให้สังคมเนี่ยไม่นิ่งเนี่ยผมไม่สามารถสนับสนุนมันได้ผมจะไปสอนคนเขียนเพลงไม่ได้สอนหรือจะแต่งให้คนอื่นไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้น คนก็จะเอาเพลงไป กินเหล้าอยู่ดีหรือใช้ ในอบายมุขอยู่ดีหรือปลุกอารมณ์ให้ มันมี factor หลายๆอันที่เพลง มันทำให้เกิด